เคยสงสัยกันไหมครับว่า ในโลกการเงินทุกวันนี้เนี่ย ที่ข้อมูลมันวิ่งกันให้ว่อนไปหมด เขาสร้างเครื่องจักรสำหรับ trading กันขึ้นมาได้ยังไงกันแน่ วันนี้แหละครับ เราจะมาถอดรหัสโลกที่น่าทึ่งของสิ่งที่เรียกว่า Quant Trading กัน โลกที่คณิตศาสตร์กับ coding เข้ามาแทนที่อารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์เราโดยสิ้นเชิงครับ ลองนึกภาพตามนะครับ การเทรดแบบเดิมๆ เนี่ย มันก็เหมือนเราขับรถโดยใช้อารมณ์ล้วนๆ เลย พอโลภหน่อยก็เหยียบคันเร่งมิด พอเริ่มกลัวก็กระทืบเบรกหัวทิ่ม แต่ Quant Trading นี่สิครับ มันคนละเรื่องเลย มันเหมือนรถยนต์ไร้คนขับ ที่ทุกการตัดสินใจ ทุกการเลี้ยว ทุกการเร่งเครื่อง ถูกคำนวณมาด้วยตรรกะ ที่ต้องบอกว่าเย็นชาและแม่นยำสุดๆ จากคอมพิวเตอร์ล้วนๆ ครับ เอาล่ะครับ นี่คือแผนที่การเดินทางของเราในวันนี้ เราจะไล่ไปทีละสเต็ปเลย เริ่มจากการเทรดแบบไม่ใช้อารมณ์ ไปสู่การสร้างพิมพ์เขียวเครื่องจักร trading แล้วไปดูกันว่าวันวันหนึ่งมันทำงานยังไง มีเครื่องมืออะไรใช้บ้าง แน่นอนว่าต้องดูทั้งข้อดีข้อเสีย และสุดท้ายเราจะมาดูกันว่าบทสรุปที่แท้จริงของเรื่องนี้คืออะไรกันแน่ครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้นั่นก็คือ การเทรดโดยปราศจากอารมณ์ มันคือการก้าวข้ามจากสัญชาตญาณของมนุษย์เรา ไปสู่การเชื่อมั่นในตรรกะของอัลกอริทึมแบบ 100% แล้วไอ้เจ้า Quantitative Trading เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ถ้าจะให้นิยามแบบเข้าใจง่าย ๆ นะครับ มันก็เหมือนกับการที่เราสร้างเชฟหุ่นยนต์ขึ้นมาตัวหนึ่งเลย หน้าที่ของเราคือป้อนสูตรอาหารให้มัน ซึ่งสูตรอาหารที่ว่าเนี่ยก็คือคณิตศาสตร์กับสถิตินั่นเอง แล้วก็ต้องสอนวิธีทำอาหารให้มันด้วย ซึ่งก็คือการเขียนโปรแกรม พอทำทั้งหมดนี้เสร็จ เชฟหุ่นยนต์ของเราก็จะสามารถตัดสินใจซื้อขายได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่มีอารมณ์ ไม่มีความโลภ ไม่มีความกลัวเข้ามาเกี่ยวข้องเลยแม้แต่นิดเดียว ทีนี้พอเราเข้าใจคอนเซปต์แล้ว เรามาสวมบทวิศวกรกันหน่อยดีกว่าครับ เราจะมาดูพิมพ์เขียวของเครื่องจักร trading ที่ว่านี้กัน ว่าโครงสร้างของมันเนี่ย มันต้องมีเสาหลักสำคัญอะไรบ้าง เครื่องจักรของเราเนี่ยนะครับ จะยืนอยู่บน 4 เสาหลักที่แข็งแกร่งมากๆ เสาแรกคือการค้นหากลยุทธ์ หรือหาจุดได้เปรียบในตลาดให้เจอ เสาที่ 2 คือการทดสอบย้อนหลัง เพื่อพิสูจน์ว่ากลยุทธ์นั้นมัน work จริง จากนั้นเสาที่ 3 คือระบบส่งคำสั่งที่จะเปลี่ยนไอเดียให้กลายเป็นการเทรดจริง ๆ และสุดท้ายที่สำคัญสุดๆ ขาดไม่ได้เลย ก็คือการบริหารความเสี่ยง หรือกรอบป้องกันของเรานั่นเองครับ มาเจาะกันที่เสาหลักแรกก่อนเลยครับ การค้นหาความได้เปรียบ หรือที่ในวงการเขาเรียกกันว่า edge นั่นแหละครับ พูดให้ง่ายกว่านั้นอีกนะ มันคือการหาช่องโหว่หรือหารูปแบบอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆในตลาด ที่เราจะเข้าไปทำกำไรได้ ตัวอย่างเช่น การเดิมพันว่าหุ้นที่กำลังวิ่งขึ้นเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นไปอีก หรือการเชื่อว่าหุ้นที่มันตกแบบเทกระจาดเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็ต้องดีดกลับมาที่เดิม อะไรประมาณนี้แหละครับ แล้วก็นี่เลยครับ นี่คือหัวใจของกระบวนการทั้งหมดเลยจริง ๆ การทดสอบย้อนหลังหรือ back testing มันคือการที่เราเอาไอเดียของเราเนี่ยไปลองกับข้อมูลในอดีต เหมือนการนั่ง time machine กลับไปเลย เพื่อตอบคำถามง่ายๆ แค่ข้อเดียวว่า เฮ้ ถ้าเราใช้กลยุทธ์นี้เมื่อ 10 ปีที่แล้ว ป่านนี้จะรวยไปแล้ว หรือว่าเจ๊งไม่เป็นท่า พอมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะเริ่มคิดแล้วว่า โอ้โห ถ้าผลทดสอบในอดีตมันสวยหรูขนาดนี้ก็ง่ายเลยสิ แค่เปิดระบบแล้วก็นั่งจิบกาแฟรอรับเงินได้เลย แต่เดี๋ยวก่อนครับ ในความเป็นจริงเนี่ย มันมีกับดักที่โคตรอันตรายรออยู่ข้างหน้าเลยครับ และนี่คือคำตอบครับ กับดักสำคัญ 2 อย่างที่ต้องระวังให้ดีเลย อย่างแรกเรียกว่า overfitting ลองนึกภาพเราสร้างกุญแจที่มันพอดีเป๊ะกับประตูบานเดียวในอดีต แต่พอเอาไปใช้กับประตูบานอื่นในอนาคต มันไขไม่ได้แล้ว นั่นแหละครับ overfitting ส่วนอีกอย่างคือ look ahead bias อันนี้ก็เหมือนกับการที่เราแอบดูเฉลยข้อสอบตอนกำลังทำข้อสอบนั่นแหละ ซึ่งในโลกจริงน่ะเราทำแบบนั้นไม่ได้ใช่ไหมครับ ส่วนอีก 2 เสาหลักที่เหลือนะครับ การส่งคำสั่งหรือ execution ก็คือการทำให้แผนของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงในตลาด ต้องเร็วที่สุด ต้นทุนต่ำที่สุด ในขณะที่การบริหารความเสี่ยงหรือ risk management มันก็คือเบรกฉุกเฉินของระบบเรานี่แหละครับ เป็นตัวกำหนดว่าเราจะเสี่ยงได้แค่ไหน และจะยอมตัดขาดทุนตรงไหนเพื่อไม่ให้พอร์ตพังไปซะก่อน เอาล่ะ ตอนนี้เรารู้จักโครงสร้างของเครื่องจักรกันแล้ว ทีนี้เราลองมาเดินดูสายพานการผลิตในแต่ละวันกันบ้างดีกว่า ว่ามันทำงานกันยังไง ตั้งแต่รับวัตถุดิบที่ก็คือข้อมูลเข้ามา จนกระทั่งออกมาเป็นผลิตภัณฑ์สุดท้าย ซึ่งก็คือคำสั่งซื้อขายนั่นเองครับ กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนสายพานการผลิตในโรงงานเป๊ะๆเลยครับ เริ่มจากการนำเข้าข้อมูล ดึงข้อมูลดิบเข้ามา ขั้นต่อมาคือการทำความสะอาดข้อมูล ปัดฝุ่นขัดเกลาข้อมูลให้พร้อมใช้ จากนั้นก็สร้างสัญญาณซื้อขาย แล้วก็มาที่การจัดสรรพอร์ตว่าจะลงเงินตัวไหนเท่าไหร่ และสุดท้าย ขั้นตอนที่ 5 ส่งคำสั่งเข้าไปลุยในตลาดจริงครับ มาถึงส่วนที่น่าตื่นเต้นแล้วครับ เราจะมาแอบเปิดคลังแสงของเหล่า quants กัน ไปดูกันเลยว่าข้างในเนี่ยเขามีเครื่องมืออะไร มีตำราพิชัยสงครามอะไรซ่อนไว้บ้าง ถ้าพูดถึงเครื่องมือทางเทคโนโลยีนะครับ ภาษาโปรแกรมอย่าง Python นี่ถือเป็นพระเอกเลย ใช้สำหรับวิเคราะห์ สร้างโมเดลต้นแบบ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ต้องการความเร็วแบบเสี้ยววินาที ก็อาจจะต้องขยับไปใช้ภาษาที่โหดขึ้นอย่าง C++ ส่วนข้อมูลราคาหุ้นจำนวนมหาศาล เขาก็จะเก็บไว้ในฐานข้อมูลชนิดพิเศษ ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับข้อมูลที่ไหลเข้ามาตลอดเวลาโดยเฉพาะเลยครับ ส่วนตำรากลยุทธ์ของเขาเนี่ยก็มีหลายเล่มเลยครับ อย่างเช่น การตามเทรนด์ อันนี้เหมือนการโต้คลื่นลูกใหญ่ ๆ เลย เห็นคลื่นมาก็กระโดดขึ้นไป พอคลื่นเริ่มหมดแรงก็รีบลง หรือจะเป็นกลยุทธ์สุดล้ำอย่างการใช้ AI อ่านข่าว เพื่อจับอารมณ์ของคนในตลาด ให้รู้ก่อนคนอื่น แล้วก็ชิงลงมือก่อน แค่เสี้ยววินาที แค่นั้นก็ตัดสินแพ้ชนะกันได้แล้วค่ะ โอเค ตอนนี้เราได้สร้างเครื่องจักรของเราจนเสร็จสมบูรณ์แล้ว แต่ก็ถึงเวลาที่เราต้องมองมันตามความเป็นจริงกันบ้าง เราจะมาชั่งน้ำหนักกันดูครับ ระหว่างข้อดีที่ทรงพลังของมัน กับจุดอ่อนร้ายแรงที่อาจจะทำลายทุกอย่างลงได้ในพริบตา นี่คือภาพรวมข้อดีข้อเสียทั้งหมดครับ ฝั่งข้อดีเนี่ยชัดเจนเลยว่า มันไร้อารมณ์ ตรวจสอบได้ ขยายสเกลได้ แต่พอหันมาดูฝั่งข้อเสีย โอ้โห ก็หนักเหมือนกัน ทั้งความเสี่ยงเรื่อง overfitting ที่เราคุยกันไป และที่น่ากลัวที่สุดคือการเจอเหตุการณ์หงส์ดำหรือ Black Swan ที่สามารถล้มกระดานทั้งหมดได้เลย และนี่แหละครับ คือฝันร้ายที่สุดของคนทำระบบ Quant ทุกคน หงส์ดำหรือ Black Swan มันคือเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ และไม่มีข้อมูลในอดีตให้เรียนรู้ ลองนึกภาพตามนะครับ ระบบของเราถูกสร้างมาอย่างดีเพื่อรับมือกับพายุฝนฟ้าคะนอง แต่แล้ววันดีคืนดี กลับต้องมาเจอกับคลื่นสึนามิขนาดยักษ์ ระบบที่ว่าแน่ๆ ก็อาจจะพังพินาศไปในพริบตาเดียวเลยครับ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เราจะมากลั่นกรองทุกอย่างที่เราคุยกันมาทั้งหมด เพื่อหาคำตอบว่า แก่นแท้ของ Quant Trading เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าคำตอบอาจจะไม่ใช่สิ่งที่หลาย ๆ คนคิดไว้ก็ได้ครับ นี่คือบทสรุปที่แท้จริงครับ การเทรดเชิงปริมาณ มันไม่ใช่เครื่องปั๊มเงินที่เปิดแล้วรวยเลย ไม่ใช่เลยครับ แต่มันคือการทำธุรกิจที่อยู่บนหลักความน่าจะเป็น ซึ่งมันต้องการวินัยที่สูงมาก ๆ ทั้งในการวิจัย และการตรวจสอบระบบอย่างต่อเนื่อง อย่างเข้มงวด และไม่มีวันหยุด และสุดท้ายนี้เราอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่สำคัญมากๆคำถามหนึ่งครับว่า ในวันที่เครื่องจักรเทรดดิ้งพวกนี้มันฉลาดขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นที่มันอาจจะคิดค้นกลยุทธ์ใหม่ๆ ได้ด้วยตัวเอง แล้วบทบาทของมนุษย์อย่างพวกเราจะเหลือพื้นที่ให้ยืนอยู่ตรงไหน ในโลกการเงินแห่งอนาคตกันแน่ครับ